Merry Christmas นะคะทุกคน อีฟเป็นตัวแทนจาก Stayments Property วันนี้จะมาอวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในวันคริสต์มาสมากๆนะคะ แล้วก็ใครก็ตามเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ เดินทางปลอดภัย อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะ ใครอยากจะมา Merry Christmas Eve กลับนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ว้าว เรามาแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะ คุณจะได้อะไรจากบ้าน renovate หลังนี้ Indy Cottage คืออะไร เป็นบ้านรูปแบบไหน skim coat คืออะไร และทำไมราคาเกือบ 10 ล้าน แต่ไม่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว เราจะไปหาคำตอบในบ้านหลังนี้กันนะคะ
ตอนนี้นะคะอีฟอยู่ที่ตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ บ้านด้านหลังอีฟนี้เป็นบ้าน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำสร้างอยู่บนพื้นที่ดิน 87 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตร เป็นสไตล์ Indy Cottage
บ้านแนวสไตล์ English Cottage หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Coho เป็นบ้าน Cottage นะคะ จะสร้างอยู่ในตามชนบทในโซนยุโรปหรือโซนตะวันตก เป็นแนวบ้านเรียบง่ายคล้ายกระท่อม โดยแต่ก่อนเขาจะใช้เน้นไม้เนี่ยเป็นวัสดุในการสร้างเป็นหลัก ออกแนวชนบทเรียบง่าย ทางเข้าหน้าบ้านจะเป็นประตูรั้วเหล็ก ใช้ระบบเปิดปิดเป็นรีโมท แล้วด้านหลังก็จะมีสวน ขนานทั้งซ้ายมือและขนานทั้งขวามือของบ้านนะคะ แล้วก็ บ้านนี้สามารถจอดรถได้2คัน และหน้าบ้านนะคะ เขาจะแบ่งเป็น3ส่วน มีส่วนของลานจอดรถ ส่วนของพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้าน และส่วนของสวนประดับหน้าบ้าน โดยที่พื้นที่หน้าบ้านเขาจะปูด้วยกระเบื้องสั่งนำเข้าเฉพาะจากอินเดีย บริเวณทางด้านซ้ายและขวาของตัวบ้านจะถูกตีรั้วเป็นคอนกรีตสูงประมาณ2เมตร สร้างความเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะปกปิดรั้วด้วยการปลูกพืชไว้ทั้งสองข้าง เราเดินเข้าไปก็จะรู้สึกถึงความร่มเย็น เดินทางพื้นก็จะเป็นพื้นเนื้อหินหยาบ สามารถป้องกันความลื่นได้ดี และแน่นอนค่ะ ว่าจะต้องมีจุดไว้สำหรับระบายน้ำ ในส่วนของแทงน้ำจะเป็นแท้งความจุ 2,000 ลิตร โซนหลังบ้านมีสวนกว้างถึงประมาณ 2 เมตร และมีประตูเหล็กเพื่อเชื่อมต่อกับส่วนของสวนกลาง ถ้าเกิดถามว่าทำไมบ้านตั้งแพง ไม่สร้างสระน้ำเลยล่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้อะค่ะ จะติดอยู่กับสระว่ายน้ำของส่วนกลางอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องสร้างเพิ่มเพื่อ เราจะต้องมาเสียค่าบำรุงหรือว่าค่าสร้างในอนาคตอีก ก็คือเป็นการประหยัดไปในตัวดีค่ะ ห้องแรกที่จะพามาชมคือห้องรับรองแขก ความกว้างของห้องนี้ถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าของเนี่ยใส่ใจ เนื่องจากเขาอยากให้ แขกได้รับการต้อนรับอย่างเหมาะสม และก็มีความเป็นส่วนตัว ตัวประตูเลื่อนติดฟิล์มกรองแสง อีฟจะโชว์ให้เห็นถึงการเก็บงานนะคะ ว่าเจ้าของบ้านคอยตามงานเวลาก่อสร้างตลอด ก็คือรอบแตกคือแทบจะไม่มีให้เห็นเลยค่ะ ตัวผนังของห้องนี้และห้องอื่นๆ ส่วนใหญ่จะเป็นการติด skim coat หรือก็คือการปกปิดผิวที่เป็นรอยนูนๆ เป็นเม็ดทรายเล็กๆอะค่ะ ตามผนังด้วยการใช้ซีเมนต์ฉาบผิวได้ผิวออกมาเรียบเนียน แล้วเวลาเราสัมผัสเราจะไม่ได้รู้สึกถึงความขรุขระตามด้านผนังเลยค่ะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสแตนเลสผสมไม้ เป็นประตูสวิงค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหารและห้องนั่งเล่นด้วย แล้วก็ตัวห้องจะอยู่ในโทนสีครีมอ่อน ปูพื้นมาริเนตลายไม้นะคะ อีฟลืมแจ้งนะคะว่าบ้านหลังนี้เพิ่งรีโนเวทใหม่ได้ 3 เดือนเท่านั้นค่ะ แม้ตัวบ้านจะมีอายุ 10 ปี แต่บ้านยังดูใหม่มากเลยใช่ไหมคะ ซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำและห้องนอน ทางขวามือจะเป็นห้องเปล่าติดอยู่กับห้องครัวไทย มาค่ะ ไปดูห้องครัวกัน ระดับของพื้นห้องครัวจะต่ำกว่าระดับพื้นของห้องอื่นๆ ปูกระเบื้องนำเข้าอินเดียเช่นเดิม มีหน้าต่างช่วยระบายกลิ่น ห้องครัวจะมีประตูออกไปยังส่วนหลังบ้านได้เช่นกัน เครื่องครัวจะใช้ยี่ห้อฮาฟเล่ค่ะ ตรงข้ามกับห้องครัวก็จะเป็นประตูออกไปทางหลังบ้านนะคะ เสร็จจากโซนหลังบ้านเราจะพาไปดู 2 ห้องตรงนี้ก่อนค่ะ อ๋อ ทางขวามืออีฟจะเป็นห้องเก็บของใต้บันได ลึกและกว้างกำลังพอดีเลยค่ะ ห้องน้ำมีทั้งหมด 3 ห้อง ซึ่งทุกห้องนะคะจะมีเป็นโซนเปียกและห้องสไตล์เหมือนกันหมดค่ะ ห้องนอนห้องแรกเตียง king size รวมถึงทุกห้องด้วยนะคะ จะเป็นเตียง king size ตัวเตียงไม่ใช่ built-in นะคะ สามารถโยกย้ายได้ตามปกติ แต่ที่อีฟชอบมากเลยก็คือผนังเขาจะเป็นวอลเปเปอร์สีครีม มาพร้อมกับ glitter เพิ่มลูกเล่นให้ห้องด้วย เห็นไหมคะ ดูกำลังวิบวับพอดีเลยค่ะ เพดานทางเดินก็เลือกทำเป็นซุ้มโค้ง เสริมเอกลักษณ์ให้กับบ้าน เพิ่มความเป็นยุโรปไปในตัวค่ะ เดินขึ้นมาก็เกิด first impression ที่มุมนั่งเล่นริมหน้าต่างที่มีเพียบพร้อมทั้งลิ้นชักเก็บของและปลั๊กไฟติดตั้งอยู่ข้างๆ ซึ่งเหมาะกับสมัยใหม่มากเลย วิวหน้าบ้านเห็นชัดเจนเลยค่ะ ห้องนอนแรกของชั้นบนมาในโทน pink gold เบาๆ หน้าต่างเลือกใช้มู่ลี่ อีกฝั่งจะเป็นประตูบานสไลด์ มีระเบียงทางยาวเห็นวิวดอยชัดเจน 2 ห้องนอนตรงนี้ใช้ห้องน้ำเดียวกันนะคะ รูปแบบห้องน้ำเหมือนชั้นล่างเลยค่ะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ พวกเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ของชั้น 2 จะเป็นไม้ พอด้วยความบ้านมาในแนว Indy Cottage จำได้ไหมคะ <laughs> ของใช้ในบ้านจึงเป็นไม้ ให้บ้านคงความเรียบง่ายได้ใกล้ชิดธรรมชาติอยู่ ห้องนอนนี้จะเป็นวิวหลังบ้าน จะเป็นวิวของส่วนกลางนะคะ ห้องสุดท้ายค่ะ ห้อง Master Bedroom ของเรา เตียง King Size เฟอร์นิเจอร์มาในแนวโมเดิร์น มีการเพิ่มลูกเล่นไฟบนเพดาน โดยที่ฝ้าเพดานเนี่ยจะซ่อนไฟไว้ด้านใน แสงในห้องก็จะสว่างและสบายตาไม่จ้าจนเกินไปนะคะ หน้าต่างตรงนี้ก็เห็นวิวหน้าบ้านแบบ 180 องศา ค่ะ ทุกคนคิดยังไงกับบ้านหลังนี้กันบ้างคะ คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวอีฟแล้วอ่ะให้เต็ม 10 ไม่หักเลยค่ะ เพราะว่าด้วยตัวบ้านเองและ location บ้าน วัสดุของบ้านเขาดีมาก แล้วก็เป็นสไตล์ cottage เหมาะกับอีฟแบบน่ารักน่ารักเลยค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ใครที่สนใจจะอยากมาชมบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อมาได้เบอร์โทรแล้วก็ไลน์นี้เลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะอยากให้อีฟนะคะ ไปรีวิวบ้านหลังไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อแล้วก็ส่งข้อมูลมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอะรีวิวให้ฟรีค่ะ ยังไงวันนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ อีฟต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ